อย่างที่กราบเรียนอย่างที่กราบเรียน ภูมิใจไทยเขาไปขุดเอาคดีเก่าๆที่ ดี เอส ไอ เป็นคดีที่ว่ากันด้วยเรื่องสุภชัยศรีสุภังสรกับพวกรวม สิบสี่ คนฟอกเงินที่ยักยอกมาจากสหกรณ์คลองจันทน์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ประเด็นที่ไปพาดพิงถึงคุณณฐพร โตประยูรและลูกชายของคุณณฐพรก็คือคุณรัฐสิทธิ์
รัฐสิทธิ์โตประยูรอืม
ที่มันไปพาดพิงก็เพราะว่าไอ้เงินที่ยักยอก ส่วนหนึ่ง ถูกฟอกเป็นที่ดินที่โคราชในเวลาต่อมามีการขายที่ดินที่โคราชเพื่อที่จะหมุนเป็นเงินกลับไปชดใช้เยียวยาความเสียหายสหกรณ์
อืม
ปรากฏว่าเงินที่ได้จากการขายที่ดินจำนวนหนึ่งดันย้อนกลับไปเข้าบัญชีของสุภชัยอีกและจากบัญชีสุภชัยก็มีเงินอีกก้อนหนึ่ง
ไปที่คุณณัฐพร
ไหลต่อไปที่คุณณฐพรนี่คือสาเหตุที่ทำให้คุณณฐพรถูกลากไปเป็น ผู้ต้องหาร่วมในคดีฟอกเงินด้วยเอาละครับแฟร์ๆนะไปกันที่
ไป ไปกันที่คุณณฐพร โตประยูรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณณฐพรฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับคุณดนัย
ครับครับ
คุณอมรรัตน์คืองี้ผมต้องกราบขอบคุณทั้งคุณท่านทั้งสองด้วยที่ผมมีโอกาสได้ชี้แจงขอบคุณครับ
ครับครับ ครับครับคุณณฐพรเอากันเข้าประเด็นเลยนะ
ครับผม
เงิน เงินจากบัญชีของคุณสุภชัยศรีสุภังสร
สุภชัย
ครับผม
มันไปที่คุณณฐพรตั้งหกสิบล้านเนี่ย
ครับผม
เป็นค่าอะไรเข้าไปได้อย่างไรครับ
ครับผม คือคืออย่างนี้ฮะเอ่อเอ่อมันมีเรื่องของคุณเอ่อของ ในหน้าเนี่ยสามสี่คน โดยเพราะเขามาพบผมที่ที่ทำงานบอกว่าเขาเนี่ยทำสัญญาในหน้ากับคุณสุรชัยเพราะเกรงคุณสุรชัยเนี่ยจะเบี้ยวไม่ไม่ไม่ชำระไม่ไม่จ่ายเงินค่าในหน้า
ครับ ครับ
เขาบอกว่าอย่างนั้นผมอยากให้ทางสำนักงานเนี่ยเป็นคนทำสัญญาในหน้า ตอนนี้มีการตกลงขายกันเรียบร้อยแล้วแล้วเขาขายคุณสุรชัยมันทำสัญญาในหน้า
ครับ
โดยตกลงกันเนี่ยหกสิบล้าน
ครับ
อ๋อ
เขาจ้างผมสิบเขาจ้างผมอ่ะสิบห้าล้าน
ครับ
ในหน้าที่มากับในหน้าที่มาด้วยกันเนี่ย เขาก็บอกว่าผมบอกเอางี้ถ้าคุณจะทำแบบเนี้ยแล้วเกิดมีคดีฟ้องร้องภายหลังเนี่ยคือคือเรื่องสัญญาในหน้าเนี่ยนะ
ครับ
จะมีคนฟ้องร้องภายหลังเนี่ยผมผมก็จะเป็นคนดำเนินคดีให้เรียกค่าเสียหายอะไรต่างให้นะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่ตกลงกัน
ครับ
อืม
ครับ
ทีนี้ผมเนี่ยผมก็จะได้เงินเอ่อยี่สิบหกสิบล้านเนี่ยก็ผมบอกงั้นคุณทำแคชเชียร์เช็คมาแล้วกันถ้ารับเงินเงินสดเนี่ยผมรับเงินเป็นก้อนเงินสดผมไม่เอาถ้าทำแคชเชียร์เช็คเนี่ยจะมีหลักฐานว่าเงินจ่ายค่าอะไรอะไรเป็นยังไงใช่ไหมเขาทำแคชเชียร์เช็ค
ครับ
blanco check มาสามใบเช็คที่
ครับ
เซ็นสลักหลังโอนกันได้พอทำเช็คมาสามใบผมก็ได้เช็คหนึ่งใบยี่สิบล้าน
ค่ะ
นะยี่สิบล้านเนี่ยผมก็จ่ายคืนให้กับกลุ่มนายหน้าไปอีกคนหนึ่งสามล้าน
ครับ ครับ
เหลือเอ่อเหลืออีกสองล้าน
ครับ
สิบเจ็ดล้านเนี่ยก็เป็นของผม
ครับ
ผมก็เอาเข้าธนาคารก็จ่ายเงินตามปกติ
อืม อืม
ครับ
ทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยเรื่องนี้เดิมทีเนี่ย ดี เอส ไอ เนี่ยคุณสมัยคุณสุวรรณาเป็นอธิบดีเนี่ยเขาสั่งไม่ฟ้องไปแล้ว
สั่งไม่ฟ้อง
ใช่ แต่ปรากฏว่าพอมายุคอีกยุคหนึ่ง ก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยซึ่งมาคุยกับผมต่อรอง
ค่ะ
ว่าจะให้ผมเนี่ย คดีเนี้ยว่าชาลิตเป็นคนดำเนินการทุกอย่างในเรื่องการขายเรื่องการอนุมัติให้ขายต่างๆเนี่ย มันเรื่องไม่จริงอ่ะผมก็บอกผมก็ไม่ไม่ดำเนินการเขาเขาบอกถ้าคุณไม่ดำเนินการก็จะดำเนินคดีกับผม แต่มันมีเรื่องเรื่องมันมีเรื่องของไอ้อีกอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสอบสวนเรื่อง
อืม
อ่า สุวรรณภูมิถ้าไอ้เรื่อง ดิวตี้ฟรีกับเชิงพาณิชย์ซึ่งผมเป็นเป็นกรรมการสอบสวน แล้วก็มีการผู้ใหญ่ก็ขอให้ผมทำผมก็ไม่ทำให้
ครับ
ก็เรื่องประเด็นนี้ก็เลยก็เลยโดนฟ้องโดนฟ้องมาผมก็ยื่นคำยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดยื่นคำร้องรัฐมนตรียุติธรรมมายื่นมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
หกสิบตั้งแต่ปีห้าห้าเก้าหกศูนย์เนี่ยยื่นมาหมดมันมีเอกสารหมดทุกอย่างเลยนะ
ครับ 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 ครับ
จนถึงปัจจุบันเนี่ยคดีเนี้ยปรากฏว่าศาล ศาลก็ยกฟ้องคุณสุประชัยกรณีฉ้อโกงประชาชนนะฮะ แล้วก็ศาลชั้นต้นยกฟ้องศาลอุทธรณ์ยกฟ้องนี่คดีหลักเนี่ยเมื่อฉ้อโกงประชาชนมันไม่เข้า คดีฟอกเงินซึ่งเป็นคดีสาขาเนี่ยคดีผมไม่ใช่คดีเดียวนะมีเป็นเป็นสิบสิบคดีอ่ะคดีสาขาเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ไม่สามารถที่จะเอาคดีฟอกเงินมาใช้ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
ผมก็ทำหนังสือทำหนังสือถึงอัยการว่าคดีเนี้ยขอชะลอการฟ้องเพราะเนื่องจากว่าถ้าฟ้องไปแล้วเนี่ยศาลก็ชะลอการฟ้องเหมือนคดีอื่นๆเนี่ยซึ่งเรื่อง
อืม ค่ะ
ครับ
นี้มันก็ฟ้องไปหลายหลายหลายคดีแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็ทำกันมาเรื่อยจนกระทั่งเอ่ออยู่วันดีคืนดีทางอัยการก็ส่งส่งเรื่องผมเนี่ยให้กับเอ่อ ดี เอส ไอ ให้
ค่ะ
ครับ
ดีเอสไอเนี่ยส่งตัวผมกลับไปให้ใหม่ผมก็ผมก็ทำสื่อถึง ดี เอส ไอ ว่าช่วงนั้นอ่ะผมที่ผมฟ้องเรื่องเนี่ยเรื่องเขากระโดงเรื่องเรื่องเรื่องยื่นยื่นไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ยื่น เลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าผมก็ขัดมาผัดมาจนถึงก็ไม่มีอะไรก็เรื่องก็เรื่องก็เงียบไปเพราะ ดี เอส ไอ ก็รู้ว่าผมทำงานตรงนี้อยู่เขาก็ไปดำเนินการ เข้ามาก็อยู่มาวันเมื่อวานที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยก่อนยี่สิบเจ็ดเนี่ยแต่ก่อนนั้นมีข่าวมาแล้ว
ครับ อืม ครับ
บอกว่า คุณณัฐพรระวังตัวให้ดีนะเดี๋ยวเขาจะให้เอาเอาคดีคุณไปฟ้องและไม่ให้คุณประกันตัว
ครับ
ผมบอกเฮ้ย ผมผมผมผิดตัวผมเรื่องผมเนี่ยยังมันอยู่ในการชะลอการฟ้องอยู่จะไม่ให้ประกันตัวได้ยังไงแต่ผมก็บอกเฮ้ยผมไม่ไม่สนหรอกเรื่องก็แล้วผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรปรากฏว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็มีเอ่อก่อนยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็มีข่าวว่าทาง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 เนี้ยออกหมายจับผม
ครับ
ค่ะ
ผมก็เอ้ยออกหมายจับผมไม่ได้เพราะผมผมเองผมไม่ได้หนีไปไหนแล้วผมก็ปรากฏตัวตลอดเวลาใช่ไหมออก
ครับ อืม
อืม
สังคมไปไหนๆตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
อืมอืม
ก็พอวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยที่จริงผมยังไม่ได้รับสือหมายเรียกนะ
ยี่สิบเจ็ดพฤษภาใช่ไหมฮะ
แต่ เมื่อวานเนี่ยปรากฏว่าก็มีคนส่งหมายเรียกมาให้ผมวันนี้ให้ผมไป
อืม อืม
อ๋อ
พบตอนไอ้พบพนักงานตอนบ่ายโมง
ค่ะ วันนี้
ไปพบใครไปพบดีเอสไอเหรอฮะ
ตอนบ่ายโมงผมก็จะไปพบ
ไปพบ ดี เอสไอ
อัยการ ครับผมไปพบอัยการเลยครับ
อ๋อ ไปพบอัยการที่
เอาไปพบอัยการใหม่รีบไปพบอัยการ
ครับผม
อืม
ครับ เนี่ยก็ที่มาที่ไปมาอย่างเงี้ยครับ
อืม โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยว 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 คุณณฐพรนะ ผมจะถอยเทปนิดหนึ่ง ผม ผมจะถอยเทปนิดหนึ่ง เอ่อ
ครับผม
เอ่อ คุณณฐพรบอกว่า ตอนที่สุภชัยเขาจะเอาที่ดินโคราชไปขายบริษัทพิษณุโลกเอทานอล
ครับผม
เขาขายผ่านนายหน้า สามสี่ คนใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
อืม
นายหน้า สามสี่ คนที่จัดการให้สามารถขายได้สำเร็จ
ครับผม
เขามาพบคุณณัฐพร บอกว่ากลัวสุภชัยจะเบี้ยวหลังจากขายได้สำเร็จ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
จะให้คุณคุณคุณณัฐพรช่วยหา ช่วยสร้างไอ้หลักประกันทางกฎหมาย ป้องกันเบี้ยวสักนิดหนึ่งถูกต้องไหมฮะ
ครับไม่ใช่ฮะไม่ใช่ เขาเนี่ยเขามาจ้างผมให้ร่วมเป็นนายหน้า
จ้างร่วมเป็น
เพราะว่าเพราะเพราะ
ร่วมเป็นนายหน้า
นายหน้า
ว่าคุณสุ
ด้วย
อ่าเพราะคุณสุภชัยเนี่ยคือสุสุภชัยเนี่ยผมเคยรู้จักสมัยก็ทำไอ้สหกรณ์เนี่ยเขาเคยไปขอกู้เงินสกสคสามพันล้าน
อืม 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 อืมอืม
อืม
และผมเนี่ยเป็นคนบอกว่ากู้ไม่ได้เพราะว่าตอนที่ส่งไปเล็กรองเลขาที่ไปทำหน้าที่เนี่ยไม่มีการกู้เงินสามพันล้านเนี่ย
อืม
มันต้องประชุมต้องมัดเยอะแยะแล้วคุณสุภชัยก็รู้ผมมีบทบาทสำคัญในเรื่องการในเรื่องในเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้ผมเป็นที่ปรึกษาสกสค
อืม อืม โอเค โอเคโอเค
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพวกนี้ก็เห็นว่าสุภชัยเกรงใจผมถ้าผมเป็นนายหน้าด้วยเนี่ยสุภชัยจะไม่เบี้ยวและสุภชัยก็มาเซ็นชื่อเองนะฮะในสัญญาในหน้า
อืม ครับ โอเค ในมือของคุณณัฐพรยังมี คู่ฉบับของสัญญาในหน้าอยู่ใช่ไหมครับ
มีมีครับมีครับมีครับ
อ๋อ
โอเคโอเค
มีผมจะจะถ่ายส่งให้
โอเคโอเคสรุปแล้ว
ค่ะ
ใช่
ก็คือว่าสรุปแล้วก็คือว่านายหน้าสามสี่
มีหลัก
คนนั้นกลัวว่าจะเบี้ยวก็เลยมาเจรจาขอให้คุณณัฐพรมีชื่อร่วมเป็นนายหน้าในการซื้อขายด้วย
ครับผม ถูกต้องถูกต้อง
ป้องกันไม่ให้สุภชัยเบี้ยวเพราะสุภชัยเขากลัวคุณณัฐพรว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อ่ะพูดกันง่ายๆ
ถูกต้อง
ทีนี้ทีนี้ไอ้ข้อตกลงข้อตกลง ในการเป็นนายหน้านั้นตกลงค่าในหน้าไว้หกสิบล้านเหรอฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อืม
หกสิบล้านจากราคาซื้อขายสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอเค
อืม
ในหกสิบล้าน จะเป็นส่วนของคุณณัฐพรเสียสิบห้าล้านใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืมเอ่อสิบห้าล้านแล้วทำไมเช็คตีเป็นสามฉบับฉบับละยี่สิบล้าน
ก็ก็คือคืออย่างนี้ฮะคือผมเนี่ยในฐานะเป็นตัวแทนในหน้าไงฮะทำสัญญาในหน้าเป็นตัวแทน แล้วผมก็รับเงินทั้งหมดผมก็บอกว่าเงินเงินส่วนผมเนี่ยสิบห้าล้านนะแต่อีกห้าล้านเนี่ยเอ่อคุณอุมาดาเนี่ยผมก็โอนผมพอรับเงินมาก็ใช้ใช้เอาเข้าบัญชีโอนให้เขาส่วนไอ้เช็คสองใบผมก็สลักหลังส่งให้เขาไปก็แ
อืม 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 อืม
ค่ะ
ค่แค่นั้นนะฮะ
อืม โอเคหมายถึงว่าได้รับเช็คยี่สิบล้านในส่วนของในชื่อของคุณณัฐพรก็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 ทอนกลับไปห้าล้านไปที่นายหน้าอีกคนหนึ่งถูกต้องไหมฮะ
อืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอเคมันก็ก็ประมาณนั้น ทีนี้ทีนี้
ครับผม
ทีนี้ เมื่อเขาดำเนินคดีเอากับคุณสุภชัยยักยอกเงินสหกรณ์และตามด้วยคดีฟอกเงินก็เลยพ่วงใครต่อใครที่เงินมันผ่านมือใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
มีทั้งหมดสิบกว่าคดี
ทีนี้ผมถามนิดนึงสิก็ในเมื่อที่ดินโคราชมันถูกอายัด
ครับ
ต่อมามีการถอนอายัดเพื่อให้สามารถนำไปขาย
ครับ
ทีนี้เป้าประสงค์ของการขายก็คือที่จะเอาเงิน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทไปคืนสหกรณ์
อืม
ไม่ไม่ใช่ฮะคือหนึ่งร้อยล้าน
อ๋อจะคืนแค่หนึ่งร้อยล้านเหรอตอนที่ไปขออ่ะ
คืนแค่ร้อยล้าน เอ้า
เขาข้อข้อตกลงกันเนี่ยคือสหกรณ์เนี่ยมาขอเงินหนึ่งร้อยล้าน
ห้า
ค่ะ
คือที่ดินแปลงเนี่ยอ่าครั้งกรมสอบสวนคดีพิเศษและปปงเนี่ยค่ายัด
ห้า
พออายัดเสร็จแล้วบอกว่าขอให้ขายที่ดินแปลงนี้
ห้า
ก็จะให้เงินคืนร้อยล้านเพราะตอนนั้นที่ดินเป็นชื่อของคุณสุประชัย
ห้า ครับ
ใช่ไหมร้อยล้านปรากฏว่าคณะกรรมการเอ่อ ดี เอส ไอ กรรมการปปงเนี่ยคุณศรีหนาถเนี่ยเป็นคนตั้งกรรมการ
ห้า
ค่ะ
คณะกรรมการก็มีมติอนุมัติให้ขาย
ค่ะ
อ้าว
จำนวนนี้จำนวนเท่านี้แล้วก็ในในคณะกรรมการก็มีมติให้คืนเงินร้อยล้าน
ครับ
ให้กับสหกรณ์
ครับครับถามนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ผมมีผมมีที่รายงานที่ประชุมครับผม
เดี๋ยวผมย้อนเทปนิดนึงนะครับ
ครับ
ขายได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทแต่จะแบ่งไปคืนสหกรณ์แค่ร้อยล้าน
ครับผม ถูกต้องครับ
ใครไปตกลงกับคุณสุภชัยดังนั้นครับว่า
คือสหกรณ์ตัวแทนสหกรณ์ครับ
ตัวแทนสหกรณ์ยินดี
แล้วก็ไอเนี้ยมัน
ไม่ยอม
ที่จะรับแค่ร้อยล้านเหรอ
เออ
ไม่ใช่คือที่ดินแปลงเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่จำนวนสี่ร้อยสิบเจ็ดล้านไม่ได้ทั้งครบที่ดินแปลงเนี้ยมันมีการจำนองกับบุคคลอื่นอยู่แล้วประมาณสองร้อยกว่าล้าน
อ๋อ
อ๋อจำนองบุคคลอื่น
ประมาณร้อยกว่าล้าน
อ๋อ
ครับ
อ๋ออ๋อจำลองอยู่แล้วจำเมื่อขายได้ก็ต้องเอาเงินไปไถ่จำนองบางส่วนด้วยถูกไหม
แล้วก็ ครับแล้วทีนี้ ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยที่เหลือเนี่ยก็เหลือประมาณประมาณร่วมสองร้อยล้านหรือประมาณเนี่ยนะ
ฮะ
ค่ะ
ก็ก็เอาคุณสุภชัยก็เกิดได้ไปส่วนนี้ไปที่คุณชัย
อ๋อ
อืม
ได้ส่วนนี้ไปเนี่ยก็มา
โอนไปที่สุภชัย
อืม
จ่ายค่าในหน้าส่วนส่วนผมส่วนอื่นเนี่ย
อืม อืม
คือคดีเนี่ยมันมีทั้งหมดประมาณสิบกว่าคดีอ่ะ
อืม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 
ส่วนอื่นเขาก็ฟ้องบางอันเขาก็ฟ้องไปแล้วบางอันก็อยู่ในระหว่าง
อืมอืมอืมโอเค
ต่อสู้ในชั้นชั้นอย่างผมชั้นอัยการเนี่ย
โอเค โอเคโอเค
ค่ะ
ครับผม
เอาเป็นว่าคดีในส่วนคดีฟอกเงินสุภชัยกับพวกรวม
ครับ
สิบสี่ คนนั้นน่ะนะครับ
ครับผม
เมื่อสักครู่คุณณฐพรยืนยันว่าในยุคที่คุณสวนาสุวรรณจุฑะเป็นอธิบดีดีไซน์ได้สั่งไม่ฟ้องไปแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับใช่ใช่ครับเฉพาะคดีผมนะ เพราะส่วนผมเพราะจริงจริงๆโดยหลักแล้วเนี่ย
คดีฟอกเงินคดีนี้ที่สั่งไม่ฟ้องเฉพาะคุณณฐพรกับคุณรัฐสิทธิ์ถูกถูกต้องไหมฮะ
คดีคดีผมเนี่ยนะ มัน ถูกต้องครับคดีผมเนี่ยมันมีผู้ต้องหาหมดสิบสี่คน
ใช่
ค่ะ
แต่ส่วนผมเนี่ยส่วนผมเนี่ยมันมีเอ่อมีผู้ต้องหาอยู่เอ่อคือมันมีคนที่รับเช็คไปตอนหลังเนี่ยได้เอ่อได้ชื่อว่าเป็นคุณอะไรที่อยู่ ดี เอส ไอ น่ะอันนั้นอีกอีกสองคนและส่วนผมเนี่ยส่วนผมรัชสิทธิ์และคุณอุมาดาก็ห้าคน
ห้า ห้า ห้าห้า
ค่ะ
แต่คดีเนี้ยมันดันไปรวมกับคดีอื่น
ห้าห้า ครับครับ
ซึ่งมันคนละ
อ๋อ
ครับ
ประเด็นกัน
อืม
อืมอืมอืม
ใช่ไหมประเด็นกันและคดีอื่นเนี่ยผมเรียนตรงๆนะคุณคุณ ผมเรียนอย่างลูกผู้ชายเนี่ยว่าคดีอื่นเนี่ยตามหลักแล้วมันอยู่ในสำนวนเดียวกันแทนที่จะเรียกตัวเหมือนกันไอ้คดีอื่นอีกผู้ต้องหาอีก สิบ สิบคนเนี่ยไม่เรียกเรียกผมสองคนเท่านั้นเอง
ค่ะ
อืม
อ๋อ
อืมอืม
เข้าใจไหมคือตอนนี้แทนที่คดีเนี่ยมันมันฟ้องสำนวนเดียวกันน่ะผู้ต้องหาสิบสี่คนเนี่ยนะ
โอเค ครับ
เขาไม่เรียกอ่ะเขาเรียกผมสองคนอ่ะ
อืม
แล้วก็เอาข่าวผมสองคนอย่างเงี้ยมัน
โอเค โอเคโอเค
ค่ะ
ผมว่ามันแปลกๆ
โอเคโอเคไอ้ที่ผมย้อนนิดนึงสมัยคุณสุวรรณาเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ สั่งไม่ฟ้องเฉพาะบางคนหรือสั่งไม่ฟ้องทั้งสิบสี่คนฮะ
ครับผม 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 ไม่สั่งไม่ฟ้องเพราะคือคดีสิบสี่คนเนี่ยมันมันข้อมูลมันต่างกันนะฮะของส่วนผมเนี่ยส่วนในหน้าเนี่ยมีทั้งหมดส่วนในหน้าของผมเนี่ยนะมีทั้งหมดห้าคน
ห้าคน
ค่ะ
ส่วนคนอื่นคดีอื่นเนี่ยก็ว่ากันไปส่วนคดีอื่น
โอเค ที่สั่งไม่ฟ้องเฉพาะในหน้าเหรอครับ
เอ่อรู้สึกเพราะในหน้าครับผมมันมีหลักฐานนะตอนนั้นน่ะ
เอาเป็นว่าเฉพาะตัวคุณณัฐพรกับคุณรัฐสิทธิ์ลูกชายสั่งไม่ฟ้องแน่ๆถูกไหมฮะ
ครับผม ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นอธิบดี ดี เอส ไอ ยุคต่อมาเขา เขาเปลี่ยนคำวินิจฉัยเขาเปลี่ยนความเห็นเขากลับมาฟ้องเหรือครับ
ใช่ แล้วสอบสวน ใช่ครับใช่ครับมาสอบสวนใหม่
นี่ไง มาสอบสวนใหม่ด้วยอืม
คือคดีผมผมเล่าให้ฟังเนี้ยผมเนี่ยเป็นคนพูดตรงไปตรงมาคดีเนี้ย
ค่ะ
มันมีเรื่องตอนนั้นน่ะผมเนี่ยเป็นอ่าเลขาเป็นการประกาศพูดง่ายๆเป็นตัวตัวการในสอบเรื่อง King Power
ค่ะ
เรื่อง Duty Free กับเรื่องเอ่อเชิงพาณิชย์
อืม อืม
มูลค่าหลายพันล้านน่ะนะ
อืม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 
อืม
ผมสอบเสร็จแล้วผมก็สอบเสร็จแล้วผมก็ ทำหนังสือผู้ใหญ่ก็บอกให้ผมทำหนังสือไปหารัฐมนตรียุติธรรม
อืม
อืม
และรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยก็ดันเอาเอกสารผมเนี่ย เลขาหน้าห้องเขาเลขาเขาเนี่ยพลพลโทอะไรผมจำชื่อไม่ได้หัวละล้าน
อืม
ก็เอานะเอาหนังสือผมเนี่ยไปให้กับคุณวิชัยตอนนั้นคุณวิชัยยังอยู่ คุณวิชัยเนี่ย
คุณวิชัยลักษณ์ศรีอักษรอืม
ก็มาก็
อืม
อืม
มากับเอ่อก็มากับ ก็มากับเอ่อคุณนครที่เป็นเอ่อรองผู้ว่ารถไฟมาขอพบผมที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ไปพบอาจารย์ศรีราชาอาจารย์ศรีราชาบอกคุณณัฐพรเนี่ยเป็นที่ปรึกษาผมเอ่อต้องถามเขาก่อนว่าเขาจะให้พบไหมเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เอาหนังสือที่เขาที่ที่ผมทำไปถึงเอ่อรัฐมนตรีคนเนี้ย ผมก็บอกผมก็บอกผมก็ด่าเขาว่าเอ้ยทำไมทำอย่างนี้ข้อมูลความลับอย่างนี้ทำอย่างนี้ไม่ได้
อืม
แม่ก็เป็นที่ขัดใจกันแล้ว
ค่ะ
อืม
ต่อมาเนี่ยผมก็ถูกสอบคดีนี้ผมก็บอกว่าเอออ่ะไม่เป็นไรสอบก็สอบไปก็ว่าไปแล้วผมก็ต่อสู้มาตลอด
โอเค โอเค
อืม
ตั้งแต่ปีหกสิบจนถึงปัจจุบัน
โอเค โอเคคุณณัฐพร กำลังบอกว่าเชื่อว่าที่มีการสอบสวนกันใหม่ตั้งข้อกล่าวหากันใหม่สรุปสำนวนส่งไปที่อัยการกันใหม่
ครับผม
ในยุคหลังจากคุณสุวรรณาเป็นผลมาจากเรื่อง
ครับผม
King Power
ถูกต้องครับ
อืม
ผู้ใหญ่คนนั้นคือใคร
ตอนนี้เป็นองคมนตรี
อุ้ย ผมไม่ถามต่อละเอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้
อืม
อธิบดี ดี เอส ไอ ยุคไหนครับที่รื้อ
ยุคยุคไอ้เนี่ยพันไอ้นะพันตำรวจโทอะไรนะเจีย ยุค ยุคหลังเนี่ยยุคหลังยุคหลังคุณยุคหลังคุณคุณสุวรรณา
ยุค
พันตำรวจโทผมผมตอนนี้แกแกแกเกษียณไปแล้ว
อ๋อ อธิบดีคนที่ถัดจากคุณสุวรรณาใช่ไหมฮะ
อ๋อจากคุณสนา ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อฮะฮะฮะเป็นคนที่คุยขึ้นมาแล้วก็สรุปสำนวนแล้วก็ส่งมาที่อัยการพิเศษ
ถูกต้องครับ ถูกถูกต้องครับ
ส่งไปที่อัยการพิเศษตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
เอ่อ
และช่วงนั้นน่ะผมก็ทำสื่อร้องไปที่ รัฐมนตรีสามสี่คนเนี่ยรัฐมนตรีก็บอกว่าเป็นอำนาจหน้าที่แล้วเอาพอถึงอัยการผมก็ร้องอัยการสูงสุด จนทุกวันนี้ผมก็ร้องอัยการสูงสุดอยู่นะว่าคดีผมเนี่ยตอนนี้ล่าสุดเนี่ยผมเอาจะฟ้องก็ฟ้องผมก็บอกเอา
อืม
โอเค
แล้วเมื่อคดีอื่นๆเนี่ยเขาชะลอการฟ้องไม่หมดแล้วจำหน่ายคดีหมดแล้วต้องรอคดีหลักคดีหลักที่ศาลชั้นต้นตัดสินว่าคุณสุภชัยเนี่ยไม่คือคดีเนี้ยผมจะผิดต่อเมื่อคุณสุภชัยถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงประชาชน
ครับ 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 ครับ
อืม
นะแต่นี้
อืมอืม
ค่ะ
คดีศาลชั้นต้นตัดสินว่าไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
ศาลอุทธรณ์ตัดสินก็ไม่ใช่แล้วส่วนคุณสุภชัยถูกตัดสินเนี่ยเขาตัดสินเรื่องปลอมแปลงเอกสารเรื่องลักทรัพย์
ครับ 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 โอเค เอาเป็นว่าจากปี หกสิบ ถึงปี หกสิบแปด
ครับผม
คุณคุณณัฐพรก็พยายามที่จะต่อสู้โดยการร้องขอความเป็นธรรมที่นั่นที่นี่ก็ร้องกันไปเรื่อยถูกไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
ถูกต้องครับถูกต้อง
ก็มีการชะลอการดำเนินการในเรื่องของสำนวนกันมาโดยตลอดว่างั้นเถอะถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ ต้องครับถูกต้องครับ
โอเคสุดท้ายไปทางเมื่อวาน ยี่สิบเจ็ด ได้รับหมายเรียก หมายเรียกจากใครฮะที่ให้ไปพบอัยการ
ครับผม หมายเรียกจาก ดี เอส ไอ ครับหมายเรียกเมื่อวานเซ็นเมื่อวานนี้นะฮะเดี๋ยวผมส่งหมายเรียกให้
ห้าห้า
เซ็น
อืมจาก
ห้า
ดีเอสไอ
เมื่อวานเนี่ยให้ผมไปพบพนักงานพบอัยการสูงสุดวันนี้ที่ที่พบเนี่ยเขาส่งตัวจะส่งตัวฟ้องผมถามคุณหน่อยเนี่ยเมื่อวานนี้เมื่อวานออกหมายวันนี้บ่ายโมงไปพบเนี่ยแล้วผมจะเตรียมหลักทรัพย์ประกันตัวยังไง
อ๋อบ่ายโมงเท่าที่ทราบอัยการพิเศษเขาก็มีความเห็นสั่งฟ้องตามข้อเสนอใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องแต่ผมเนี่ย
ดังนั้นบ่ายโมงวันนี้ทันทีที่ไปรายงานตัวอัยการพิเศษเขาก็จับส่งขึ้นศาลแล้วก็ฟ้องเลยถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
ดังนั้นมันก็จะต้องเตรียมเรื่องหลักทรัพย์ประกันตัวถูกต้อง
รับไปค้ำกัน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไหมฮะ โอเคเอาละครับเตรียมทันไหมเนี่ยสรุป
<laughs> ผมว่าวันที่ผมจะขอเลื่อนไปก่อนเพราะว่าเนื่องจากวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยผมมีคดีที่อัยการเนี่ยต้องสอบสวนผมคดีล้มล้างการปกครอง
โอเค
ค่ะ
ได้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 โอเคเดี๋ยวติดตามกันต่อไปคุณณัฐ
อ่ะรอ
ต้องครับขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับที่ได้โอกาสได้อธิบาย
พร ขอบพระคุณมาก โอเคขอบพระคุณมากครับครับครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งเดี๋ยวผมจะส่งหมายเรียกกับส่งไอ้สัญญาให้
โอเคโอเค โอเค
อืม อ่ะ
โอเค
ได้
ขอบคุณ
ครับครับ
ครับขอบ
นะคะ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะคุณณัฐพรโตประยูรนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ
ต้องแยกเป็นเรื่องๆนะด้วยความเคารพนะข้อมูลรับมันจากทุกฝ่าย
อ่ะ อืม
เมื่อรับข้อมูลเข้ามาแล้ว ก็ค่อยๆเคี้ยวข้อมูลค่อยๆเคี้ยวข้อมูลค่อยๆเคี้ยวข้อมูลอย่ารีบสรุป และที่สำคัญสุดก็ต้องแยกเป็นเรื่องๆ
ค่ะ
คุณณัฐพรจะผิดจริงจะผิดไม่จริงก็เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการพิสูจน์ทราบตามกระบวนการยุติธรรม
อืม
แต่ขั้นตอน ขั้นตอนในกระบวนการยุติธรรมจากไหนไปไหนอะไรอย่างไรมันก็ต้องเดินถูกไหมครับ
ถูกต้องมันต้องเดินไปแน่นอนอันนั้น
โอเค
ก็ต้องรอดูผลกันต่อ
พักสักครู่ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันต่อนะคะ ขออนุญาตพักค่ะ